เฮลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพูดไปเรื่อยนะคะ วันนี้ผิงมีเรื่องเล่าผีจาก pantip มาเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากอ่านเต็มๆ ผิงแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้ทุกคนรอช้า มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ เสียงแมวร้องตะโกนจากข้างนอก หรือประวัติศาสตร์จะกลับมาซ้ำรอยเดิมอีกครั้ง ผมคิด ทุกอย่างเงียบลง ผมพยายามเอียงหูฟัง โดยนาบหูเข้ากับประตู เมื่อหูสัมผัสกับประตู ทุกอย่างเงียบ ถึงขนาดได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นแรงของตัวเอง เสียงหายใจเข้าออกของผม ดังกว่าเสียงจากข้างนอกเสียอีก เพื่อนผมมันยังอยู่ปกติใช่ไหม ผมชักเริ่มกังวล นี่เราคิดเอง กลัวไปเองหรือเปล่า ขณะที่คิด แรงบางอย่างฟาดเข้าที่ประตู มันรัวและดังมาก ผมถึงกับหงายหลังลงกับพื้น ถ้าผมใจไม่แข็งพอ ผมคงหัวใจวายตายไปแล้ว เงียบไปสักพัก และทีนี้ก็ดังรัวขึ้นอีก ขณะนั้นผมนั่งอยู่กับพื้น ขาสองข้างงอเหยียดออกไป แขนทั้งสองข้างเท้ารับน้ำหนักตัวกับพื้นไว้ ผมได้แต่มองไปยังประตู ใช่ไหม ผมพูดออกไป ไม่มีเสียงตอบกลับ คุณต้องการอะไร ผมเริ่มมั่นใจแล้วว่าผมกำลังคุยอยู่กับใคร ไม่รอด เสียงพูดยืนยันตอบกลับมา ถ้าจะไม่ดีแล้ว ละความกลัวทั้งหมด เปิดประตูออกไป ถึงขนาดนี้แล้ว อะไรจะเกิดก็ให้มันรู้ไป ไม่มีใครอยู่ตรงหน้าประตู แต่ทว่าบนรถเพื่อนกำลังนั่งสตาร์ทรถที่เบาะคนขับ ผมรีบวิ่งไปที่ประตู พยายามเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออก ผมเรียกชื่อมัน แต่สีหน้าและแววตาไม่ใช่มันคนเดิมอีกต่อไป แววตาคู่นี้ยังตราตรึงผมไว้ตั้งแต่คืนนั้น รถสตาร์ทติดแล้ว ผมกำลังจะเคลื่อนออก ภายในรถเหมือนอยู่อีกคนละโลก มันไม่สนใจผมเลย นี่เราจะทำไงดี ขืนขับออกไปเพื่อนผมจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ใช่ๆ ทุบกระจกรถสิ ผมคิดขึ้นได้ และกำลังจะไปหยิบค้อนมาทุบ ทำอะไรกัน รถที่กำลังเคลื่อนตัวหยุดลง ผมหันไปมอง เสียงใครกัน แม่ ใช่แล้ว แม่ผมยืนอยู่หน้าประตู ดึกแล้วทำไมยังไม่เข้าบ้าน ปล่อยเพื่อนให้อยู่นอกบ้านมันอันตราย แม่ทำเสียงดุใส่ ผมพยักหน้ารับและหันไปที่รถ เพื่อนมันฟุบหัวอยู่ที่พวงมาลัย ผมรีบวิ่งเข้าไปหามัน คราวนี้ประตูช่างเปิดออกอย่างง่ายดาย ผมแบกประคองมันเข้าไปในบ้าน และทุ่มตัวมันลงกับโซฟา มีอะไรจะบอกกับแม่หรือเปล่า แม่เอ่ยถาม ผมจนมุมต่อสิ่งที่เกิด ผมจึงเล่าทุกอย่างให้แม่ฟังกันตรงโซฟานี้เลย อย่างนี้นี่เอง แม่พูดขึ้น แม่มีอะไรจะเล่าให้ฟัง แม่กล่าว หลังจากคืนนั้นพ่อกับแม่มักจะได้ยินเสียงเพลงดนตรีไทยเบาๆ เสียงมาจากห้องลูกแทบทุกคืน แต่พอลุกออกไปเสียงก็เงียบลง จนแม่คิดว่าคงหูฝาดไปเองไม่ได้ใส่ใจอะไร แม่ก็รับรู้ได้เหมือนกันเหรอเนี่ย ผมคิด ไม่ใช่แค่นี้ อะไรเหรอครับแม่ ผมรีบถาม เวลาลูกอยู่ในบ้าน แม่สังเกตและรับรู้ได้ว่าลูกไม่ได้อยู่ห้องคนเดียว เพราะเวลาลูกเดินขึ้นลงบันได เสียงพื้นกระทบเท้า หรือเสียงข้าวของเครื่องใช้ มันไม่ได้เกิดจากลูกคนเดียว อย่างลูกเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว แม่นั่งดูทีวี อยู่ๆ เสียงชักโครกก็ดังขึ้นมาเอง ประตูก็กระเพื่อมไปมา จนแม่ต้องเดินไปปิดมันเอง แม่แอบสังหรณ์ใจอยู่เหมือนกัน จนวันนี้แม่ถึงเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม่ไม่ได้ช่วยดีขึ้น แต่มันมาย้ำความน่ากลัวให้ผมมากขึ้น อ๋อ แม่มีของสิ่งหนึ่งอยากให้ลูกดู แม่ค่อยๆเดินไปที่ลิ้นชักหน้าตู้ ผมนั่งใจจดใจจ่อพร้อมเหงื่อที่ออกมาจากความกลัว เพื่อนผม มันเปลี่ยนท่าขดตัวนอนสบายอยู่บนโซฟา นายนาย ผมสะกิดและเขย่าตัวมัน ตื่นตื่นมานอนตรงนี้ไม่ได้ลุกเร็ว ผมเขย่าพร้อมกับเรียกตัวมันไปด้วย เพราะถ้าขืนนอนตรงนี้ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเจอกับอะไรอีกก็ไม่รู้ อ่ะ ลูก นี่คงคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด สิ่งที่อยู่บนมือของแม่ ผมหามันมานาน แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ มันอยู่กับแม่เองเหรอ ถ้าตอนนั้นผมเล่าให้แม่ฟัง ผมคงไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ก็ได้ หลายวันก่อน พ่อเจ้าเหยียบมันระหว่างเดินอยู่ในบ้าน แม่เลยเก็บมันไว้ เพราะไม่กล้าทิ้งลงถังขยะ มันดูไม่เหมือนของเล่นปกติทั่วไป ใช่ แม่เป็นคนรอบคอบ ไม่เหมือนผมที่มักจะทำอะไรโดยไม่คิด เพื่อนผมค่อยๆตื่นขึ้น มันตกใจที่ตัวเองหลับไป กี่โมงแล้ว มันดูลุกลี้ลุกลน จะตีหนึ่งแล้ว นอนกับเราละกัน อย่าเพิ่งขับรถกลับเลย ผมพูดกับมัน มันพยักหน้า เมื่อกี้เราฝันเห็นหญิงใส่สบาย มันพยายามดึงเราไปไหนก็ไม่รู้ เพื่อนสีหน้าเริ่มไม่ดี แม่จึงให้เราทั้งสองไปนอนในห้องแม่ด้วยกัน ซึ่งผมกับมันนอนที่พื้น นี่นายเอาสายสิญจน์ไปไว้ไหน ใช่ มันไม่ได้อยู่ที่ข้อมือของเพื่อนผม มันคันขึ้นผื่นแดงเลยตัดออกไปแล้ว มันพูดออกมาอย่างง่ายๆ เฮ้ยนาย คิดว่าที่ไปทำบุญนี่เป็นเรื่องเล่นๆหรอ ผมด่ามัน และเหมือนมันก็คงจะคิดได้แล้วว่ามันกำลังพบเจอกับอะไรอยู่ คล้องคอไว้นะ แม่หยิบสร้อยพระมาให้เพื่อนผม มันรับไหว้และใส่ในทันที คืนนี้นอนกันให้สบาย พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน แม่ปิดไฟ ความมืดทำให้หนังตาค่อยๆปิดลง เฮ้ยนาย เฮ้ยนาย พาไปเข้าห้องน้ำหน่อย ไม่ทันเช้าเพื่อนปลุกผมในขณะที่กำลังหลับสบาย ทนเอาหน่อยไม่ได้หรอ เดี๋ยวก็เช้าแล้ว ตอนแรกคิดเหมือนนายนอนกลั้นปวดมาตั้งนาน แต่ไม่ไหวว่ะ ฉี่จะราดแล้ว มือมันเย็นจริงๆ คงจะไม่ไหวแน่ถ้ากลั้นต่อไป เออ ผมเดินนำมันไปห้องน้ำ เร็วๆด้วยนะนาย ผมพูดกับมันท่ามกลางความมืดมิด ผมยืนรอมันหน้าประตู อยู่ดีๆก็มีเสียงขับเสภาแว่วเข้ามาในหู ผมหันมองไปรอบๆ พยายามหาที่มาของเสียง เสียงอะไรวะ ผมคิด ตัวแนบชิดกับประตูห้องน้ำ นายเสร็จยัง ผมเคาะเรียกมัน แป๊บแป๊บ ไม่ไหวแล้ว ผมรู้สึกขนลุกและกลัวไปหมด ทั้งๆที่นี่คือบ้านผม ผมหันหน้าเข้าหาประตู เพราะถ้ามองออกไปมันก็มีแต่ความมืด ถ้ามีอะไรโผล่ออกมาอีกผมคงช็อกแน่ๆ ข้างหลังผมทำไมมันรู้สึกหวิวๆ เคยเป็นกันใช่ไหมครับ มันคล้ายว่ามีอะไรอยู่ด้านหลัง ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไม่กล้าที่จะหันกลับไป ขนผมลุกไปหมด ข้างหลังผมทำไมมันรู้สึกเย็นขึ้นเรื่อยๆ ผมกรอกตาเพื่อหวังว่าจะมองบางอย่างจากข้างหลัง ใกล้เข้ามาอีก ไอเย็นยะเยือกเพิ่มดีกรีความน่ากลัวขึ้น ผมเคาะเร่งมัน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เพื่อนเปิดประตูห้องน้ำออกมา สายตาผมจ้องดูมัน เผื่อว่ามันจะเห็นอะไรที่อยู่ข้างหลังผม แล้วก็เป็นไปตามคาด เพื่อนผมยืนนิ่ง ตามันจ้องบางอย่างที่อยู่ข้างหลังผม มองอะไร ผมถามมัน เมื่อกี้เข้าไปในห้องมาเหรอ ผมพูดขึ้น เรายืนรออยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหน ผมตอบกลับด้วยสีหน้าที่แย่มากๆ เพราะผมกลัวสุดๆ แล้วนั่น มันหยุดนิ่งไป แล้วใครเปิดประตูห้อง ปิดมันไว้ไม่ใช่หรอ ผมค่อยๆหันหัวกลับไป ใช่ ประตูมันเปิดออก ซึ่งผมได้ปิดมันไว้แล้ว แล้วใครกันที่เปิดมัน คำถามเกิดขึ้นในหัว คำตอบง่ายๆที่ไม่ต้องคิดมาก ก็คงไม่ใช่คนแน่ๆ ผมคว้าตัวมันแล้วรีบเดินจ้ำไปที่ห้องของแม่ สายตามองตรงไปที่ห้องอย่างเดียว ผมกับมันมองหน้ากัน เราต่างคนต่างเงียบ แค่สายตาที่มองมันก็สื่อความหมายได้เป็นอย่างดี ปล่อยให้ผ่านคืนนี้ไป ผมและมันล้มตัวนอนฝืนใจหลับเพื่อให้เช้าเร็วๆ ขณะกำลังเคลิ้มหลับ เสียงบางอย่างกระแทกเข้ากับหู ผมและเพื่อนลืมตาขึ้นพร้อมกัน มันจ้องตาผม มีเพียงแค่ผมและเพื่อนเท่านั้นที่รับรู้ ส่วนพ่อกับแม่ยังนอนหลับอยู่ จากที่เรานอนห่างกันอยู่ประมาณคืบนึง ตอนนี้ผมกับมันแทบจะขี่กันเลยก็ว่าได้ นายได้ยินใช่ไหม เสียงกระซิบเบาๆจากเพื่อน เออ ผมกระแทกเสียงเบาๆกลับไป สีหน้าของเพื่อนผมหงอไปเลย ซึ่งก็ไม่ต่างกับผมหรอก เสียงลากเล็บกับผนังดังบนปลายหัวที่ผมนอน ผมไม่เห็นหรอกว่ามันคือเล็บ แต่ผมเคยลองเอาเล็บขูดกับผนังที่เป็นไม้มันก็เสียงแบบนี้แหละ ทั้งผมและเพื่อนต่างมองหน้ากัน แล้วมุดตัวเข้าไปอยู่ใต้ผ้าห่ม เหมือนกับมันกำลังแกล้งเรา ผมสัมผัสได้ถึงเจตนาของมัน แต่โชคดีที่มันไม่กล้าเข้ามาในห้องนี้ เพราะพ่อกับแม่ผมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บไว้ในห้องนี้เต็มไปหมด นั่นทำให้ผมสบายใจได้ในระดับหนึ่ง นอนเถอะ เราคุยกันด้วยเสียงที่เบา ผมและมันพยายามหลับตาไม่สนใจอะไร จนความล้าทำให้เราหลับไปเอง โชคดีที่แถวนี้ไม่มีหมา ไม่งั้นถ้ามันหอนผมคงจะหลอนไปมากกว่านี้ เช้าแล้ว ทุกอย่างเตรียมพร้อมออกเดินทาง พ่อและแม่ผมพาไปวัดที่เราเจอ โชคดีที่เพื่อนผมอยู่ด้วย มันเลยจะต้องเป็นคนขับรถพาพวกเราไป กราบนมัสการค่ะหลวงพี่ แม่ผมเป็นคนนำ ทุกคนต่างกราบตาม อาตมากะแล้วว่าพวกโยมทั้งสองจะต้องกลับมาหาอาตมาอีกครั้ง พระพูดอย่างน่าสนใจ ใช่ พระองค์นี้แหละ ที่เตือนและให้สายสิญจน์ผมกับเพื่อน แม่ค่อยๆเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ท่านฟัง แล้วของชิ้นนั้นล่ะ พระท่านถาม แม่ค่อยๆหยิบศีรษะของหุ่นออกมาจากกระเป๋าเสื้อ นี่ค่ะ พร้อมกับยื่นมือออกไป ท่านเพ่งมองและพิจารณาอยู่สักพัก ไปรับปากอะไรกับเขาหรือเปล่า ท่านถาม เขามาด้วยนะ ตรงหน้าต่างนั่น ผมหันมองทันที ทุกสายตาต่างหันไปที่หน้าต่าง ใบไม้สีเขียวโบกสะบัดอยู่ภายนอก เราแค่คนธรรมดากลางวันแสกๆจะไปเห็นอะไร ไม่รู้มีใครเห็นอีกหรือเปล่า ผมคนหนึ่งที่มองไปแล้วไม่พบอะไร รวมทั้งเพื่อนผมด้วย เพื่อนเอามือป้องปากเพื่อกระซิบกับผม ให้ท่านไล่ไปเลยสิ มันพูดเหมือนว่าเป็นเรื่องง่ายๆ โยมคนนั้นน่ะ สายสิญจน์หายไปไหน จังหวะที่ยกมือประจวบเหมาะกับสายตาท่านพอดี ท่านแสดงสีหน้าดุและต่อว่าเพื่อน ถ้ายังรั้นไม่ทำตามอยู่อย่างนี้ อาตมาคงช่วยอะไรไม่ได้ เพื่อนรีบกราบขอโทษด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างจะสำนึกผิด ขอโทษครับท่าน ผมจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกแล้ว พระส่ายหน้าแต่ก็หันไปหยิบสายสิญจน์อีกเส้นมาให้ เอาล่ะ อาตมาจะเล่าอะไรให้ฟัง ผมรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น สมัยก่อน เคยมีคนมาผูกคอตายเนื่องจากเขาได้ขับรถชนหลานของตัวเองเสียชีวิตที่ตรงนั้น เขาเสียใจมาก เพราะทุกคนต่างหาว่าเขาเป็นคนทำให้หลานตาย แต่เขาพยายามบอกกับทุกคนว่าเขาไม่ได้ชนมันเป็นอุบัติเหตุ แต่กลับไม่มีคนเชื่อว่าเขาประมาท ซึ่งวันนั้นก็มีแต่เขา ลูกเขาแล้วก็หลานอยู่ในเหตุการณ์ เขาไม่รู้จะไประบายกับใครก็มีแต่ลูกเขาที่เข้าใจ แต่ลูกก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เพราะยังเด็ก จนในที่สุด เขาทนแรงกดดันจากคนในชุมชนและญาติไม่ไหว เพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบ เขาก็ได้มาผูกคอตายที่ใต้ต้นไม้บริเวณนั้น หลังจากนั้นลูกเขาก็ได้มาบวชให้พ่อเขา และไม่สึกอีกเลย ผมก็อ๋อขึ้นมาและผมก็แทรกพูดขึ้น แสดงว่าสิ่งที่ผมเจอเมื่อคืนนั้นก็คือเขาใช่ไหม ท่านไม่พูดอะไร แต่กลับพยักหน้าตอบกลับมาแทน อย่างนี้ผมคงจะมีทางออกแล้วแน่ๆ เพราะท่านก็รู้จักเรื่องนี้เป็นอย่างดี ท่านต้องมีวิธีแก้ให้กับเรา เขาหมดเวรหมดกรรมแล้ว พวกเจ้าไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ดูเหมือนอะไรอะไรมันจะดีขึ้น ผมคิด
สำหรับวันนี้ขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ จะเป็นยังไงมาติดตามกันต่อ อี พี หน้านะคะ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย